เรียกว่าสร้างตำนานกันไม่พักกับคลิปท่องเที่ยวของยูทูบเบอร์หนุ่มเกาหลี คัลแลนและพี่จอง ซึ่งคลิปล่าสุดก็ได้เกิดตำนานบทใหม่ หลังได้พบกับนกชนิดหนึ่ง จนเกิดความสงสัยว่านกอะไรมีสามปาก ก่อนที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับนกชนิดนี้กัน โดยทางช่อง YouTube คันแลนได้โพสต์คลิปเที่ยวจังหวัดภูเก็ต EP 3-4 ชื่อกาลครั้งหนึ่งณภูเก็ต ซึ่งในช่วงหนึ่งของคลิปทุกคนได้เจอกับนกชนิดหนึ่ง ซึ่งพี่จองได้เกิดความสงสัยว่านกอะไรมีสามปาก ก่อนที่คนพื้นที่จะบอกว่ามันคือนกเงือกนั่นเอง และความน่ารักของทุกคนก็คือ ทุกคนพยายามออกเสียงคำว่านกเงือกกันใหญ่ แต่กว่าจะพูดถูกชื่อก็เรียกรอยยิ้มให้คนฟังกันไม่น้อยเลยทีเดียว เราลองมาฟังจังหวะที่ทั้ง3คนพยายามพูดคำว่านกเงือกกันนะคะ
อ๋อนก
เค
คัว
เคลื่อน นกเคลื่อน
ควน เกลือ
เครือ
นกเงือก
เฮือกเงือกอ่า
เงือกเฮือก
เฮือก
เงือก ยากมาก
ซึ่งล่าสุดทางเพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนกเงือกว่า นกเงือกหรือนกแกลกหรือนกแกง เป็นนกที่มีโหนกขนาดใหญ่เป็นรูปทรงกระบอกทอดตามความยาวปาก คอและลำตัวด้านบนสีดำปลอด ใต้อกลงมามีสีขาว ขอบตามีสีฟ้าซีดๆ ปลายขนปีกสีขาว ขนหางคู่กลางมีสีดำ ส่วนที่เหลือจะมีส่วนปลายสีขาว ชนิดพันธุ์ย่อยพันธุ์มาลายู ขนหางกลางสีดำขนาบด้วยสีขาวด้านข้าง บางตัวอาจมีส่วนสีดำอยู่บนขนหางขาวมากน้อยไม่แน่นอน ตัวผู้จะมีงอยปากและโหนกสีขาวงาช้าง และมีสีดำแต้มด้านหน้าของโหนก ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าและมีสีดำแต้มเปรอะทั้งโหนกและปากจนดูมอม ตัววัยรุ่นจะเหมือนตัวเต็มวัยแต่จะมีโหนกน้อยกว่า สีบริเวณปากจะค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้น นกเงือกมีนิสัยชอบสงสัยและคุยกันลั่น จัดเป็นนกช่างคุยมากชนิดหนึ่ง เสียงร้องแก๊กแก๊กตามชื่อ มักพบตามป่าเต็งรัง ชายป่าดงดิบและป่าดิบชื้นหรือป่าเบญจพรรณ สรุปก็คือนกอะไรมีสามปากของคันแรนก็คือ นกแก๊กหรือนกแกง หรือที่เราคุ้นหูกันว่านกเงือก สัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 นั่นเอง